ต่อมาคู่สุดท้ายนะครับอีเลียสเอนาชิปะทะกับเจ้านาบิลโอ้โหต้องบอกว่าสถิติเจ้าอีเลียสเนี่ยโอ้สวยงามมากๆนะครับชกในรายการ ONE มาไม่เคยแพ้ใครเลยแต่ชกมาแค่5ไฟต์เองนะคือเป็นนักมวยที่อยู่ในสัญญา ONE มานานมากๆแต่ว่าโอ้โหปีหนึ่งจะชกอยู่ครั้งหนึ่งเองมั้งแล้วก็เคยมีดราม่าแบบชนะซุปเล็กแบบค้านสายตาไม่ยอม rematch ถอนชกหนีอะไรก็ว่าไปจนขยับมาอยู่ในรุ่นนี้เนาะแต่ฝีมือก็ไม่ธรรมดานะครับอีเลียสเอนาชิก็เป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งในรุ่นนี้ที่ดีพอสมควรเลยแต่ด้วยความยาวความสูงแล้วก็ฟอร์มแรงสุดๆของเจ้านาบิลในจะเรื่องของความมั่นอกมั่นใจในชั่วโมงนี้ต่อให้ไม่ใช่กติกามวยไทยที่โน้มคอได้ซึ่งผมมองว่าด้วยส่วนสูงแล้วนาบิลไม่จำเป็นต้องโน้มคอเจ้าอิเลียสนาชิลงมาเพื่อจะตีเข่านะครับเดินไปแทงเฉยๆเนี่ยยกขาขึ้นไปเฉยๆเนี่ยก็เข้าหน้าได้แล้วนะผมมองว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอนกับนาบิลในไฟต์นี้แล้วก็ผมมองว่าเจ้าอิเลียสนาชิเนี่ยไม่น่าจะแก้ปัญหาเรื่องของระยะการชกได้นะเพราะว่านาชิเป็นมวยที่มีอาวุธเด็ดคือหมัดนะครับดังนั้นโอเคแหละผมคิดว่าเจ้าตัวน่าจะเตรียมแผนมาไม่ว่าจะเป็นการเตะขาเพื่อแบบให้นาบิลเข้าออกไม่ได้หรือให้ช้าลงหรือแม้กระทั่งการต่อยท้องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมมองว่ากว่าจะเข้าไปทำอาวุธใส่เจ้านาบิลได้เนี่ยผมว่าน่าจะโดนแข้งโดนเข่าเนี่ยไปไม่น้อยเลยดังนั้นคู่นี้สำหรับผมนะผมให้นาบิลมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่าถึง 80% เลยคู่นี้ผมฟันธงไปที่นาบิลเลยนะครับ